ค่ะก็สวัสดีนะคะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่องของการเรียงลำดับเศษส่วนนะคะวันนี้คุณครูมาในรูปแบบ ใช้ PowerPoint นะคะแต่ว่าบางส่วนคุณครูก็ได้พิมพ์บางส่วนก็ใช้วิธีการเขียนเอานะคะซึ่งถ้าใช้ถ้าพิมพ์มันจะใช้เวลานานหน่อยคุณครูก็มันเป็นเรื่องของเศษส่วนนะคะดังนั้นวันนี้ขอใช้เมาส์นะคะในการเขียนซึ่งลายมือนะคะอาจจะไม่สวยนะคะเพราะว่ามันใช้เมาส์บังคับในการ เขียนมันก็เลยบังคับยากนิดนึงนะคะในเรื่องของการเรียงลำดับเศษส่วนนะคะวันนี้คุณครูก็ จะขอยกตัวอย่างนะคะในเรื่องของการเรียงลำดับนะคะซึ่งการเรียงลำดับเศษส่วนนั้นจะต้องเวลาเรียงนะคะจะต้องมีจำนวนมากกว่าสองจำนวนนะคะจึงจะสามารถเรียงลำดับได้ถ้ามีแค่สองจำนวนเราจะเรียกว่าการเปรียบเทียบถูกไหมคะดังนั้นถ้าตั้งแต่สามจำนวนขึ้นไปเราจะสามารถเรียงลำดับเศษส่วนได้นะคะซึ่งในชั้นประถมศึกษาปีที่หกนี้นะคะ เราจะเรียงลำดับเศษส่วนซึ่งโจทย์ที่ครูกำหนดขึ้นมาให้นะคะมีอยู่ด้วย ทั้งหมดสี่จำนวนนะคะเศษสามส่วนสี่เศษเจ็ดส่วนสิบสองเศษสิบเอ็ดส่วนแปดนะคะโทษสิบเอ็ดส่วนสิบแปดเศษห้าส่วนหกนะคะวิธีการทำนะคะการเรียงลำดับเศษส่วนนะคะเราจะรู้ว่าตัวไหนมีค่ามากกว่ากันหรือตัวไหนมีค่าน้อยกว่ากันนะคะนักเรียนจะต้องทำส่วนให้เท่ากันนะคะเห็นไหมคะตรงนี้ส่วนสี่อันนี้สิบสองอันนี้สิบแปดอันนี้หกส่วนยังไม่เท่ากันนะคะดังนั้นเราจะ ตัดสินไม่ได้นะคะว่าตัวไหนมีค่ามากกว่าหรือน้อยกว่านะคะวิธีการหานะคะก็ใช้วิธีการหาแบบอ่ะครน นะคะอ่าครนของเรานั่นเองนะคะอ่าเราก็จับส่วนของเรานะคะซึ่งก็คือเลขสี่ สิบสอง สิบแปด หกนะคะเอามาหาครนนะคะอ่าจำนวนแรกนะคะที่สามารถหารลงตัวอย่างน้อยสองจำนวนนะคะก็คือเลขสองครูเอาสองไปหารสี่ได้สอง สองหารสิบสองได้หกนะคะสองหารสิบแปดได้เก้า สองหารหกได้สามต่อไปเรามาดูว่าสอง หก เก้า สามมีจำนวนอะไรบ้างนะคะที่สามารถหารลงตัวได้อย่างน้อยสองจำนวนอีกก็มีเลขสอง สองหารสองได้หนึ่ง สองหารหกได้สามนะคะสองหารเก้าไม่ได้ก็ดึงลงมานะคะสองหารสามไม่ได้เราก็ดึงลงมาไม่เป็นไรนะคะต่อไปเรามาดูมีสามมีเก้ามีสาม อะไรบ้างที่สามารถหารอ่าอย่างน้อยสองจำนวนได้ลงก็มีสามถูกไหมคะสามหารหนึ่งไม่ได้ดึงลงมาเลยสามหารสามได้หนึ่ง สามหารเก้าได้สาม สามหารสามได้หนึ่งดังนั้นอ่าไม่มีตัวไหนหารได้อีกนะคะดังนั้นนำจำนวนด้านหน้าตรงนี้นะคะก็คือเลขสองคูณสองคูณด้วยสามแล้วก็คูณด้วยสามนะคะซึ่งอ่าที่จริงแล้วต้องคูณหนึ่งคูณหนึ่งคูณหนึ่งด้วยถูกไหมคะแต่ว่าคูณหนึ่งก็มีค่าเท่าเดิมถูกไหมคะดังนั้นสองคูณสองมีค่าเท่ากับสี่ สี่คูณสามเท่ากับสิบสอง สิบสอง สามเป็นสามสิบหกเราได้ครนของเรามาแล้วคือสามสิบหกยังไม่ได้ตอบสามสิบหกนะคะ เราจะต้องทำส่วนทุกตัวของเราตรงนี้ก็คือส่วนสี่ส่วนสิบสอง สิบแปด หกนี้ให้มีค่าเท่ากับสามสิบหกให้ได้โดยหาตัวเลขมาคูณนะคะตัวแรกของเราคือเศษสามส่วนสี่ อ่ะสี่คูณด้วยอะไรนะคะที่มีค่าเท่ากับสามสิบหก สี่คูณเก้าใช่ไหมคะนักเรียนสี่ เก้าเป็นสามสิบหก เก้าคูณส่วนแล้วเก้าก็ต้องคูณเศษด้วยดังนั้นสามคูณเก้าเป็นยี่สิบเจ็ดนะคะส่วนด้วยสามสิบหกตัวต่อไปเศษเจ็ดส่วนสิบสอง สิบสองคูณอะไรได้สามสิบหก นะคะสิบสองคูณสามนั่นเองสิบสอง สามเป็นสามสิบหก ดังนั้นตัวบนก็ต้องคูณสามด้วยนะคะเจ็ดคูณสามก็เลยได้เท่ากับยี่สิบเอ็ดนะคะอ่าได้ไปแล้วสองจำนวนนะคะอ่าจำนวนนี้อ่าต่อไป ต่อจำนวนต่อไปนะคะสิบเอ็ดส่วนสิบแปดเราก็ดูว่าสิบแปดคูณจำนวนอะไรนะคะที่มีค่าเท่ากับสามสิบหกอ่าดังนั้นสิบแปดคูณด้วยสองเท่ากับสามสิบหกด้านบนก็ต้องคูณสองด้วยก็เลยกลายเป็นสิบเอ็ดคูณสองเป็นยี่สิบสองอ่ะจำนวนสุดท้ายของเรานะคะเศษห้าส่วนหกนะคะหกคูณด้วยจำนวนอะไรมีค่าเท่ากับสามสิบหกอ่าก็หกคูณกับหกเท่ากับสามสิบหกนะคะด้านบนก็จะกลายเป็นห้าคูณด้วยหก หกคูณห้า สามสิบก็จะได้จำนวนที่มีเศษส่วนเท่ากันหมดแล้วนะคะอ่าก็ไม่ใช่เศษนะคะจะมีตัวส่วนเท่ากันหมดแล้วก็คือส่วนสามสิบหกทุกจำนวนเลยนะคะอ่า ดังนั้น เราก็จะสามารถเรียงลำดับได้แล้วนะคะอันนี้ครูเรียงลำดับจากมากนะคะ ด้านหน้าเมื่อกี้โจทย์ไม่ได้เขียนไว้ให้เนาะ จากมากนะคะไปหาน้อย อ่าตัวไหนมีค่ามากที่สุดคะเราทำไปแล้ว อ่าตัวไหนเอ่ย อ่าสามสิบส่วนสามสิบหกถูกไหมคะซึ่งสามสิบส่วนสามสิบหกนี้อ่า มันมีในโจทย์ไหมคะอ่าโจทย์ไม่มีถูกไหมคะเราจะต้องใช้ตัวที่โจทย์กำหนดมาให้นั่นก็คือเศษห้าส่วนหกอ่าลงมาตอบเป็นจำนวนแรกต่อไปก็คืออ่า ข้างหน้าเมื่อกี้ใช่ไหมคะอ่าที่มีค่าเท่ากับยี่สิบเจ็ดส่วนสามสิบหกก็คือเศษสามส่วนสี่นะคะและจำนวนถัดไปรองลงมาก็คือยี่สิบสองส่วนสามสิบหกซึ่งยี่สิบสองส่วนสามสิบหกก็คือเศษสิบเอ็ดส่วนสิบแปดนั่นเองนักเรียนก็ลงมาเขียนนะคะแล้วก็จำนวนที่มีค่าน้อยที่สุดก็คือยี่สิบเอ็ดส่วนสามสิบหกนะคะก็คือสิบเศษเจ็ดส่วนสิบสองนั่นเองดังนั้นเราก็เรียงลำดับเศษส่วนจากมากไปหาน้อยได้นะคะอ่าเรียงลำดับเศษส่วนยากไหมคะนักเรียน อ่าไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหมคะอ่า คุณครูยกตัวอย่างให้นักเรียนดูไปหนึ่งข้อนะคะที่เหลือนะคะในใบงานที่ สองจุด สี่นะคะ ให้นักเรียนทำเองนะคะ ใครทำเสร็จก็ส่งมาให้คุณครูดูนะคะ ส่วนมากชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ จะไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องของการส่งงานนะคะ ดังนั้นก็ขอให้ที่คนที่ส่งเป็นประจำนะคะ ก็ มีความตั้งใจและก็มีความสม่ำเสมอนะคะ ส่งงานมาเหมือนเดิม ส่วนคนที่ไม่ค่อยได้ส่งเลยหรือไม่ค่อยได้ทำนะคะ นักเรียนพยายามเคลียร์งานคุณครูให้หมดนะคะ อย่าค้างเอาไว้นะคะ เดี๋ยวพอคุณครูเรียกตรวจขึ้นมา นักเรียนยังไม่ได้ทำทีนี้นักเรียนจะต้องกลับไปย้อนทำนะคะ ซึ่งมันจะเป็น ลำบากต่อตัวนักเรียนเองนะคะสำหรับคาบนี้นะคะ คุณครูก็เอาไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวคาบหน้านะคะ จะมีอะไรมาให้นักเรียนเรียนก็คอยติดตามกันต่อไปนะคะสำหรับคาบนี้สวัสดีค่ะ